สวัสดีครับผมหลังจากที่ห่างหายไปกับการทำอาหารไปนานวันนี้เรากลับมาทำอาหารแล้ว ไอสัตว์แค่สองตอนเองเมนูในวันนี้เป็นเมนูที่ผมคิดว่ามันจะเป็นเมนูที่ง่ายสำหรับใครหลายๆคนและเป็นเมนูที่ยากสำหรับใครหลายๆคนซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นที่เมนูนี้คิดว่ามันยากเมนูนี้ก็คือข้าวหน้าไข่ข้นซึ่งบอกก่อนเลยว่าผมทำไม่เป็นไม่เคยทำมาก่อนแล้วโดยทั่วๆไปนะไอ้ข้าวไข่ข้นเนี่ยมันมีหลายอย่างมากจะเป็นไข่ข้นแฮมไข่ข้นทะเลไข่ข้นกุ้งไข่ข้นปลาหมึกไข่ข้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันใส่ได้ทุกอย่างและที่ผมเลือกมาใส่ในวันนี้มีอยู่สองอย่างมีโบโลน่าแฮมพริกแล้วก็ปูอัดที่ขาดไปไม่ได้เลยก็ต้องเป็นไข่ไข่นี่ใช้สองใบและอีกอย่างหนึ่งนี่ผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้ไข่ข้นเนี่ยมันต้องใส่คือไอ้นมเขาเรียกว่าอะไรพวกนมสดอ่ะผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันต้องใส่อย่างแรกที่ต้องเริ่มทำเลยน่าจะต้องหั่นของฉะนั้นเราจะมาเริ่มหั่นกันเลยเนื่องจากทุกวันนี้นะถ้าใครที่แบบเริ่มทำธุรกิจแล้วก็จะรู้ว่าเวลานั้นมีค่าอย่างโบโลน่าเนี่ยเห็นไหมมันเป็นกลมๆอย่างที่ผมบอกครับทุกเวลาทุกวินาทีมีค่าค่าเงินมันเพิ่มขึ้นเพิ่มลงได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วการหั่นที่อย่างรวดเร็วดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเพียงเจ็ดทีคุณหั่นโบโลน่าเสร็จแล้วสี่แผ่นพร้อมกับยี่สิบกว่าชิ้นบอกแล้วว่าเวลานั้นมีค่าเชื่อไวยังวะ <laughs> อย่าหั่นแบบเหมือนรีบไปเล่นเกมต่อมาหั่นต่อไปปูอัดปูอัดนี้แกะไอ้พลาสติกออกก่อนนะผมไม่เคยพูดนะว่าผมแบบเคยลืมเอาพลาสติกออกนี่ไม่เคยพูดเลยไอเมนูนี้เนี่ยที่ผมคิดว่ามันยากสำหรับผมอ่ะเพราะว่าเมนูเนี่ยผมเพิ่งมารู้จักตอนโตเว้ยเพราะตอนเด็กๆอ่ะเราจะกินแต่ไข่ดาวกับไข่เจียวซึ่งไข่ข้นเนี่ยผมเพิ่งมารู้ตอนอายุประมาณเนี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยผมก็อะไรคือข้าวไข่ข้นมาแล้วพอลองกินเออแม่งอร่อยเว้ยแล้วก็เลยอยากรู้ว่าแม่งทำยังไงผมก็เลยได้ไปศึกษาจากผู้มีประสบการณ์จริงๆเลยนั่นก็คือร้านข้าวหลังบ้านผมเองเนื่องจากว่าผมสนิทกับร้านข้าวหลังบ้านใช่ไหมผมก็มองไปว่าเออข้าวไข่ข้นมันทำยังไงวะก็พอรู้มาบ้างได้พูดคุยกับเชฟมาโดยตรงโดยโดยทุยได้พูดคุยกับเชฟมาโดยตรงทุยเชฟบอกว่าไข่ข้นนั้นอ่ะมันจะมีความยากอยู่แค่เพียงอย่างเดียวเลยก็คือเวลาทำเวลาทำนั้นอ่ะถ้าเกิดเราพลาดไปเสี้ยววิหรือไม่กี่นาทีอ่ะไข่ข้นที่เราตั้งใจที่จะทำอ่ะมันจะกลายเป็นไข่เจียวทันทีซึ่งผมฟังแล้วก็โอ้แม่งก็ยากอยู่นะเพราะทั้งชีวิตนี้ไม่เคยทำไข่ข้นเลยไข่เจียวยังพอทำเป็นเพราะว่าไข่เจียวคือเราลงปุ๊บรอสุกรอกรอบเออนี่คือไข่เจียวแต่ไข่ข้นแม่งต้องมาคนมันมีรายละเอียดที่ยิบย่อยไปมากกว่าไข่เจียวไปอีก step หนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยมาคิดว่าวันนี้กูจะรอดไหมมัวแต่พูดมากเราหั่นเสร็จแล้วนี่คือโบโลน่ากับปูอัดที่เราหั่นแล้วคิดว่าน่าจะเยอะเกินไปจะช่างมันไข่สองใบตอกลงไป มีเรื่องอยากมาอัปเดตเกี่ยวกับทรงผมผมด้วยคือล่าสุดที่ผมเคยพูดเกี่ยวกับทรงผมไปมันตอนไหนวะอกไก่ผัดพริกเกลือคือตอนนั้นอ่ะผมพูดไปว่าผมจะไว้ผมเพื่อรองานแต่งพี่ชายผมใช่ไหมขออัปเดตล่าสุดว่าเริ่มรำคาญแล้วว่าจะไปตัดอะเพราะว่าถ้าใครติดตามผมใน ไอ จี นะจะเห็นว่าผมได้ทำทรงผมที่ผมอยากทำไปแล้วก็เลยแบบเออตัดแล้วตัดสินใจตัดดีกว่าไหนๆเราได้ทำไปแล้วอ่ะทำไปแล้วก็โอเคผ่านๆมันไปหลังจากเจียวไข่ไปนะเจียวไข่แล้วเราใส่ไอ้นมข้นจืดไปประมาณนึงอ่ะไม่ต้องใส่เยอะมาก อ่ะประมาณนี้พอหลังจากนมข้นจืดแล้วเนื้อที่เรามีทั้งหมดใส่ตามลงไปเชื่อไปปะวะเนี่ยบอกก่อนเลยว่าวันนี้เราเราไม่มีข้าวนะปกติแล้วไอ้ข้าวหน้าไข่ข้นเนี่ยอะไรเงี้ยเราต้องกินกับข้าวใช่ไหมแบบราดบนข้าวอ่ะเมื่อกี้เปิดดูแล้วว่าลืมลืมว่าที่บ้านไม่มีข้าวไม่ได้หุงไว้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินเปล่าๆได้ภาพมันผิดจากที่อื่นเพราะว่าที่อื่นเนื้อเขาไม่แน่นแบบบ้านเราแน่ๆร้านเรานี่ดูโอ้โหมีแต่เนื้อไข่คือแบบเศษเสี้ยวอ่ะถ้าร้านอื่นนะเนื้อคือเศษเสี้ยวแต่ร้านนี้ไข่คือเศษเสี้ยวหลังจากนี้จะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วคือการทำไข่ข้นยังไงให้กลายเป็นไข่เจียวบ้าเหรอทำให้มันกลายเป็นไข่ข้นให้ได้เดี๋ยวย้ายไปที่เตาโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเตาแล้วนี่เคล็ดลับจากเชฟมืออาชีพที่ผมไปถามมาเลยนะเขาบอกว่าการจะทำไข่ข้นนั้นเราต้องเปิดไฟเบาๆไอ้เปิดไฟแรงอ่ะคือเปิดได้เขาบอกมาแต่ว่าถ้าเราเปิดไฟแรงเราก็ต้องทำให้มันเร็วที่สุดไม่นั้นมันจะกลายเป็นไข่เจียวอย่างที่ผมบอกคือผมยัง beginner อยู่ไงยังแบบกระจอกอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะไฟเบาก่อนไฟสักสองร้อยเลยเบากว่านี้ไม่ได้แล้วเฮ้ยมีมีมีนี่หกสิบพอเบาขนาดนี้ผมว่าเอาไฟแช็กมาจุดดีกว่าเพื่อความหอมครับผมจะใช้น้ำมันอันนี้แทนถ้าเกิดเราใช้น้ำมันแบบน้ำมันปกติก็ได้นะแต่อย่างอินเตอร์ใช้น้ำมันนี้แทนเนื่องด้วยว่ากระทะเรามันก็เทฟลอนอยู่แล้วใส่น้ำมันไปก็ทำให้มันแบบเออมีกลิ่นหอมนิดนึงเปิดเบาก็คือแบบเบาจริงๆผมว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันง่ายนะไข่ข้นอ่ะมันไม่ต้องปรุงอะไรเลยเว้ยตอนแรกผมคิดว่ามันต้องใส่แบบเออใส่น้ำตาลหน่อยเพื่อแบบไข่ข้นมันอาจจะต้องหวานหวานหน่อยใช่ไหมคือมันไม่ต้องปรุงอะไรเลยมันไม่เหมือนแบบไข่เจียวที่เราตั้งใจทำไข่เจียวใช่ไหมไข่เจียวนั้นเราจะเน้นแบบเค็มๆแต่นี้เราจะเน้นให้มันหอมมันอ่ะไฟเริ่มมาแล้วเบาไปวะสักสองร้อยไฟเหรอตังอ่ะขอหน่อยสักสองร้อยเล่นกับใครวะเนี่ย สรุปแล้วไฟที่ผมใช้นะคือหกร้อยแต่ผมก็พูดระดับไปมันก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเตาแต่ละคนของแต่ละบ้านก็คนละยี่ห้อแม่งก็จะร้อนไม่เหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าแบบไฟเบาแล้วกันค่อนข้างแบบกึ่งกึ่งแต่ยังไม่ถึงกึ่งกลางอ่ะเอออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดไอ้ไข่ข้นเนี่ยผมคิดว่ากระทะที่เราใช้ควรจะเป็นกระทะแบบทอดไข่เจียวมันจะเป็นอย่างเงี้ยทรงมันจะเป็นอย่างเงี้ยทรงมันจะไม่ใช่แบบแบนๆอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะผมว่าน่าจะทำไข่ข้นได้ดีกว่าจากเชฟมืออาชีพหลังบ้านที่ผมถามมาอีกนี่เขาบอกผมหลายอย่างมากเขาบอกว่าจะทำเนี่ยเราต้องดูขอบเมื่อขอบมันเริ่มสุกหรือแบบให้เราเริ่มไอ้นี่แล้วแหละคนมันได้แล้วอันนี้ที่สังเกตนะขอบมันเริ่มมาแล้วเพื่อให้มัน ไม่ให้กลายเป็นไข่เจียวเพื่อให้มันกลายเป็นไข่ข้นเชี่ยกูทำถูกป่ะวะเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าขอบมันจะสุกเกินไปปะวะเชี่ยนี่ไข่ข้นปะวะเอาพอพอพอว่านี้แหละได้แล้วไม่นั้นจะกลายเป็นไข่เจียวแล้วใส่นี่ใส่จานแล้วนะเทใส่จานแล้วนะนี่เสร็จแล้วเทใส่จานมาแล้วเรียบร้อยเรียนกันตามตรงเลยว่าผมขี้เกียจไปเซตฉากในห้องใหม่อีกรอบเพราะฉะนั้นเราจะมาชิมกันตรงนี้แต่เอาให้ดูก่อนว่านี่เป็นไข่ข้นฝีมือเม้งเป็นไข่ข้นที่หน้าตาแปลกที่สุดในโลกแล้วเท่าที่ผมคิดนะข้างล่างเกือบจะกลายเป็นไข่เจียวจริงๆอ่ะดีนะเซนส์ผมมันบอกว่าเอาขึ้นได้แล้วโอ้แต่สีสวยมากเลยอ่ะมันมีสีส้มสีแฮมสีไข่เออว่ะฝีมือกูแม่งก็ใช้ได้นี่ว่ะมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะตอนแรกคิดว่ามันจะยากกว่านี้ถ้ามันจะยากนะผมว่ามันยากตอนที่เราทำในกระทะเพราะถ้าเกิดเราทิ้งนานเกินไปอ่ะมันจะกลายเป็นไข่เจียวดูดิเออมันยังมีความเป็นไข่ข้นเว้ย อืมเฮ้ยผมพูดพูดตรงๆเลยนะดีกว่าร้านอ่ะทำเองชมเองแล้วกูเฮ้ยมันดีกว่าร้านจริงๆเว้ยไม่ได้อวยตัวกูเองเลยนะคือที่ร้านอ่ะมันไม่ได้ให้เนื้อเราเยอะเท่านี้ไงแต่พอเราทำเองเราได้เนื้อเยอะมาก คือที่บ้านไม่มีซอสพริกจริงๆไข่ข้นมันต้องมีซอสพริกใช่ไหมโชคดีที่โบโลน่าเราเป็นโบโลน่าพริก มันยังมีรสเผ็ดอยู่ขอแบบขอพูดเลยนะรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าหลายๆเทปที่ผมทำมาเมนูนี้แม่งง่ายไม่พออร่อยด้วยคลิปนี้มันอาจจะดูไวๆไปหน่อยปะขอโทษทีเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้คิดว่าจะกลายเป็นไข่เจียวสำเร็จครับวันนี้ขอลาไปก่อนด้วยภาพสวยๆอย่างนี้เจอกันคลิปหน้าครับเฮ้ยเชี่ยเป็นรูปหัวใจด้วยเฮ้ยเป็นรูปหัวใจด้วยเหมือนความรักที่ผมให้ทุกคน นี่เป็นไงโคตรคมก่อนจบเจอกันคลิปหน้าฝากไลค์ฝากแชร์บ๊ายบาย ไปอย่างไร